มองดูเดือนเหมือนเตือนในใจคิดถึงที่รักจ๋าหนุ่มนารำพึงคิดถึงน้องกลางบ้านนา พอไกลลืมกัน สาบานก็ลืมสัญญา
ขอเชิญผู้โดยสารโซนที่หนึ่งนะครับสำหรับผู้โดยสารที่หนึ่งที่นั่งแถวสามรอบสถานีแอร์เชียปลายทางกรุงเทพครับและผู้โดยสารของนี้ครับผู้โดยสารโซนที่หนึ่งสายการบินแอร์เอเชียครับรถสองหมายเลขสามครับ
ไหล ลง คอยท่า ลับลาไม่กลับแม้เงา เคยเคียกลอ ประเดาเดินเล่นกับน้อง
สวัสดีครับสายการบินแอร์เชียนะครับ
ครั้งเมื่องานเดือนเพ็ญสิบสอง
ที่สาม เอ ที ห้าสิบแปดเครื่อง พัฒนา
เมื่อตอนลมล่องข้าวเบา เพื่อนาระเว สวนเสระกันหนุ่มสาวอุ่นไอรักรวงข้าวโตเจ้าไม่น่านายนี้ พอเดือนแรมรักก็แรมร้างเลือนโถดาวขาดเดือนฉันก็เพื่อนไม่มี แต่เดือนยังมา ให้ดาวเห็นหน้าทุกทีแต่คนรักข้าสิ เป็นปีไม่เคยเห็นหน้า คงมีใคร เขาคอยเอาใจเก่งนักเจ้าจึงลืมลืมชายที่รัก ให้คอยงงงอยอยู่นา ยิ่งมองดูเดือนเหมือนเตือนในใจภาวะยิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้กับเดือน
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารโซนที่สองสำหรับที่นั่งแถวยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด ณ หอหมายเลขสามครับ Thank you for waiting zone for passenger in row twenty to thirty-one.
พอเดือนแร
To gate number three.
มรักก็แรมร้างเลือน โทดาวขาดเดือนฉันก็เพื่อนไม่มี
ขอผู้โดยสารแอร์เชียท่านต่อไปรอการผู้โดยสารสำหรับที่นั่งในโซนที่สองที่สามสองผู้โดยสารที่นั่งในโซนที่สองที่สามสองหอหมายเลขสามผู้โดยสารที่นั่งในโซนที่สาม
แต่เดือนยังมา ให้ดาวเห็นหน้าทุกทีแต่ คนรักข้า
หมายเลสาม
สิ
Waiting zone two
เป็นปีไม่เคยเห็นหน้า
ขอเชิญในโซนสีแดง
คงมีใคร เขาคอยเอาใจเก่งนักเจ้าจึงลืมลืมชายที่รัก ให้คอยเหงาหงอยอยู่นา ยิ่งมองดูเดือนเหมือนเตือนในใจภาวะยิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้กับเดือน
ขอบคุณสำหรับการรอคอยครับขอเชิญผู้โดยสารโซนที่สามครับแล้วผู้โดยสารที่เหลือ ประธานที่ออกหมายเลขสามได้เลยครับผม
หนึ่งพันกิโลจากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง
ขอบคุณสำหรับการรอคอยครับผู้โดยสารที่สาม
มีหญิงสาวรูปงามนามหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมั่นคง ดังทะเลที่คู่กับหาดทราย ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้มีเพียงแต่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้น ที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย อืม เหลือเพียงตัวฉัน และทิวสนบางบาง ที่อยู่ท่ามกลางก็หนู ก็แมวพระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าโอ้ ว่าโอ้ เออ นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน นั่งรอเธอ
โปรดทราบครับผู้โดยสารที่ไปนครศรีธรรมราชใจครับ
ที่สมิลา
ใจครับผู้โดยสารสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน สิบเอ็ด สามหกแปดสาม
อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลา เราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน ว่าโอ้ ว่าโอ้ นั่งรอเธอ อยู่ตรงนี้นานแสนนานว่าโอ้ ว่าโอ้ ฉันนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน